สวัสดีครับ ผมตี๋บางปูนะครับ วันนี้จะมา ทำ YouTube ในรายการชีวิตติดพระนะครับ ฝากเพื่อนๆ ติชมรายการด้วยนะครับ และวันนี้จะมา ร่วมกัน แบ่งปันความรู้กับเหรียญเสมาท่านพ่อลีนะครับ ปี สองห้าศูนย์สาม หรือเหรียญตาช่าง นั่นเอง หลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นพระที่ น่านับถืออย่างมาก แล้วก็มีประสบการณ์ ของเหรียญท่าน ค่อนข้างมากทีเดียวตามในพื้นที่นะครับ ซึ่งเหรียญท่านสมัยก่อนราคาก็ไม่แพงเหมือนปัจจุบันนี้ ราคาสมัยก่อนนี่น่าจะประมาณไม่ถึงหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เหรียญ เสมาท่านพ่อลีหรือว่าเหรียญตาช่างนะครับ จะมีสร้างด้วยกันสามเนื้อ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง เนื้อทองคำสร้างประมาณสองเหรียญนะครับ เนื้อเงินสร้างประมาณห้าร้อยเหรียญ และเนื้อทองแดงประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงนั้น จะมีสามพิมพ์ด้วยกัน ที่เราแยกกันเองนะครับ จะมี บล็อกไม่แตก สองบล็อก หนึ่งแตก สาม คือบล็อกสองแตกนะครับ จะมีแยกกันสามพิมพ์หลักๆด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันก็หาสภาพที่สวยสมบูรณ์ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเหรียญท่านเนี่ยประสบการณ์สูง ชาวบ้านนำไปใช้เป็นสัดส่วนมากนะครับ ชาวบ้านก็จะนำไปใช้ ห้อยคอกันเพราะเหรียญท่านทรงรูปทรงสวยงามมาก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนขับรถบรรทุกหรือว่า ออกเรือหรือว่า ขับรถสองแถวนะครับ ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจะเป็นเมืองอุตสาหกรรม คนพื้นที่เนี่ยจะห้อยกันซะส่วนมากนะครับ เนี่ยครับ อย่างอย่างเช่นผมก็วันนี้นำมาให้ชมสามเหรียญนะครับ อ่าอันนี้ก็ มีบล็อกไม่แตกนะครับ บล็อกไม่แตก แล้วก็ บล็อกหนึ่งแตกนะครับ บล็อกหนึ่งแตก นะครับ แล้วก็บล็อกสองแตก ซึ่งสองแตกนี่ก็เพิ่งได้เช่าวันนี้นะครับ แต่บล็อกไม่แตกกับบล็อกแตกเดียวนั้น เป็นพระที่เก็บไว้มานานละ ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ นานๆจะพบหนึ่งเหรียญนะครับ แล้ววันนี้จะมาร่วมกันดูตำหนินะครับซึ่ง เอาเอาเอาความเข้าใจของผมเองนะครับ เอาเป็นความเข้าใจของผมเอง ผมก็จะสอนตามแนวทางของผมดีกว่านะครับอย่าว่าสอนเลยครับแบ่งปันดีกว่า เพราะผมเองก็พองูงูปลาปลานะครับ อ่ะ บล็อกไม่แตกนะครับเริ่มเลยบล็อกไม่แตกนะครับ บล็อกไม่แตกก็ตรงนี้นะครับเนี่ยจะบล็อกจะไม่มีเนื้อเกิน นะครับจะไม่มีเนื้อเกินแล้วตรงใต้ฐานนี่จะไม่มีเนื้อเกินที่แตกเลยนะครับนี่ครับเนี่ย ใต้ฐานนี่ก็จะไม่มีเนื้อเกินนะครับเนี่ยบล็อกไม่แตก นี่ครับตรงนี้ขอบ ขอบธรรมจักรนะครับเนี่ยครับตรงนี้จะไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู นี่บล็อกไม่แตกนะครับอ่าบล็อกหนึ่งแตก บล็อกหนึ่งแตกก็อ่าเริ่มเริ่มมีแตกตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่นะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะที่ฐานจะมีเนื้อเกินบล็อกแตกแล้วเนี่ยครับ ชัดใช้ได้เนี่ยครับที่ฐานก็จะมีเนื้อเกินแล้วนะครับเนี่ยครับ แล้วก็บล็อกสองแตกนะครับ อ่าบล็อกสองแตก นะครับ นี่บล็อกสองแตกนะครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับเริ่มจากเนื้อเกินแล้วก็แตกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเนื้อเกินที่ฐานอีกนะครับ เนื้อเกินที่ฐานองค์พระเนี่ย ซึ่งเป็นบล็อกแตกแรกก็เริ่มแตกแล้วนะครับอันนี้ที่ที่ฐาน อาสนะก็มีอีกเนื้อเกินอีกนะครับ และจุดสำคัญเนี่ยให้ดูความคมชัดนะครับ ซึ่งปัจจุบันการทำเลียนแบบทำได้ดีมาก ครับ แล้วนี่นะครับ ด้านหลังคมชัดนะครับอ่านี่ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ขอบยกนี่นะครับเนื้อเกินเนื้อเนื้อเนื้อรอยปั๊มที่เหลืออยู่นะครับขอบเหรียญเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยรูรูหูเหรียญจะกลมๆเล็กๆปิ้นหลังมานะครับรอยปั๊มกระแทก และมีขอบยกขึ้นมาขอบเหลือนะครับนี่ครับเนี่ยด้านบนนะครับ ที่ผมใช้ดูคือแบบนี้นะครับ ด้านบนหันหลังมาอยู่ขวามือเรานะครับ ด้านล่างนะครับเนื้อเกินก็จะขอบปิ้นจะอยู่ซ้ายมือด้านล่างนะครับ นี่นะฮะ นี่เนื้อโบด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่าง นะครับจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกเหรียญนะครับ และที่สำคัญจุดรอยตัดรอยรอยฟันตัดนะครับนี่ครับที่จะจำง่ายๆคือร่องฟันหนูนะครับเขาเรียกนักเล่นเรียกว่าฟันหนูเนี่ยครับจะมีร่องฟันหนู สองร่องนะครับและตรงนี้จะมีร่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับด้านล่างก็จะมีร่องกลางหนึ่งร่องนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งร่อง ง่ายๆครับถ้าเพื่อนๆแคปหน้าจอกันไปเลยนะครับเนี่ยครับเอาไว้ดูเวลาซื้อขาย เวลาเห็นนะครับ เอาไว้หาเงินได้เลยนะครับแล้วเป็น วัคซีนไม่โดนพระเกแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ ปัจจุบันนี้ดีนะครับมี อินเทอร์เน็ตมี YouTube ให้ดูนะครับซึ่งสมัยก่อนไม่มีหรอกครับไม่ค่อยบอกกัน เนี่ยนะครับ ซึ่งความนิยมของในปัจจุบันเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะครับทุกบล็อกผมจะให้ราคาใกล้เคียงกันอยู่ที่ความสวยงามนะครับ อยู่ที่ความสวยงามเพราะว่า ปัจจุบันเหรียญท่านพ่อก็หายากไปเรื่อยๆแล้วนะครับ มีมาขายผมได้นะครับสวยๆอย่างเงี้ย แปดหมื่นบาท นะครับ บล็อกอะไรก็ได้นะครับมาขายผมได้สวยๆลุ้งๆนะครับ เนื้อเงินนะครับ สองแสนห้าหมื่น ผมรับนะครับสวยๆเนื้อทองคำนี่เป็นล้านมาขายผมได้ ก็ ถ้าสนใจจะติดต่อทางผมก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะฝากหลังจากจบ YouTube นี้นะครับ เพื่อนๆก็กดลิงก์แล้วกดเบอร์โทรผมติดต่อผมมาได้เลยถ้ามีแบบนี้หรือว่าพระอื่นๆก็ได้นะครับสงสัยอะไร สนใจส่งรูปมาสอบถามผมได้นะครับ ง่ายๆครับผมก็จะแจ้งราคาให้คร่าวๆสบายใจได้นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย โลกอินเทอร์เน็ต มันกว้างไกลแล้ว ทุกคน ควรจะมีความรู้ที่เท่าเทียมกันนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม รายการชีวิตติดพระของผมตี๋บางปูนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ของผมแล้วก็กดลิงก์ด้านล่าง นะครับ ขอบขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ